ตำรวจตั้งด่านอยู่ก็เรียกจับรถแม่ลูกคู่นี้ข้อหาไม่สวมหมวกกันน็อกครับแหมมีเด็กซะด้วยอันตรายนะเจ๊นะ
คุณไม่สวมหมวกกันน็อกครับ
นั่นไงฉันว่าแล้วลงมาเลยนะลงมาเลยนะแม่ไอ้ลูกไม่รักดีพูดอะไรนะไม่เคยฟังเลยแต่ฉันรู้ว่ากินโตมาแล้วเป็นอย่างนี้นะจะไม่เลี้ยงแกเลยนะเนี่ยสร้างแต่เรื่องแต่ราวมันจะ
ไหน เอาเอา อะไร ไอ้เจ๊ โอ้โห ด่าเอาด่าด่าด่าโอ้โหด่าลูกด่าลูกอะไรเล่าทะเลาะอะไรกันกับเด็กตัวเท่านี้อะฮะ
ตายไปตั้งนานแล้วเนี่ยแต่ฉันรู้ว่าแกโตมาแล้วจะเป็นอย่างนี้นะฉันไม่เสียแรงเบ่งแกมาหรอก
โอ้ เฮ้ย โอ้โหเบ่งออกมาเสียแรงด้วยเหรอ
คุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่มันนี่มันอะไรกัน
ตำรวจอย่ามายุ่งนี่มันเรื่องแม่ลูกเว้ย
เอาเอ้ยไม่เกี่ยวมั้งเราเฮ้ยหรือยังไง
อะไร พูดอะไรไม่เคยฟังเนี่ยสมองอะมีบ้างไหมเอาตั้งเนี้ย
เอาเดี๋ยว
อะไรของเจ๊วะ
คุณใจเย็นๆใจเย็นๆ
โอ้ยบอกว่าเรื่องของแม่ลูกไงจะมายุ่งทำไมเนี่ยตำรวจไม่เกี่ยวเว้ย
อะไรเล่า อะไร
ประจำเลยนะเนี่ยพูดแล้วมันขึ้นเลยเนี่ยขึ้นเลยเนี่ยโอ้ยเหนื่อยใจเนี่ยเคยฟังบ้างไหมเนี่ยเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาตลอด
โอ้โหขึ้นใหญ่แล้วเอา โอ้โห
เฮ้ยคุณใจเย็นๆใจเย็นๆ
เลย โอ้ยไม่เย็นแล้วเว้ยบอกว่าเรื่องแม่ลูกเนี่ยตำรวจไม่เกี่ยว
เออรู้รู้แล้วแต่
แกต้องอยู่กับฉันเลยนะแกไปอยู่กับพ่อแกเลยไป
ฮะไล่เลย
ไปสิไปเลยวิ่งไปเลย
เอาเอาไล่เอาเอาทำไมอะไรยังไงฮะ
วิ่งวิ่งไปอีกเลยวิ่งไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไปดิวิ่งอีกไปเร็ววิ่งไกลๆเลยไป
เอาไล่เขาอีกเอา ไปไปอะไรกันเนี่ย
ใจจะขาดแล้วเนี่ยเหนื่อยใจกับมันมากเป็นอย่างเงี้ยหลายหนมากเลย
โอ้เหนื่อยมากเลยเอาหาไปแล้วฮะเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตาย ไปแล้วอะไรวะเจ๊
ลูก
เอาโอ้โหไปรับลูกด้วยเอาเฮ้ย
ไปลูก ไปเลยแม่
ไปแล้ว
เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นโอ้ยมันก็แหกด่านที่ไอ้บ้า
นั่นเด็ อ้าว เหรอเออเนอะเฮ้ยเขาแหกด่านมาพี่ตำรวจสุดยอดจริงๆแผนแหกด่านครั้งนี้เล่นใหญ่มากเลยเจ๊